มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มุ่งสร้างโอกาสทางการศึกษา ก้าวสู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถ มีความเชี่ยวชาญ และเป็นเลิศในวิชาชีพ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน่วยจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ที่มุ่งส่งเสริมการวิจัย และสร้างองค์ความรู้ เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาท้องถิ่น ที่มีวิสัยทัศน์ในการให้คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีความโดดเด่นเฉพาะทาง รวมถึงการสร้างและถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน โดยมีพันธกิจหลักของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คือการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานคุณวุฒิอุดมศึกษาแห่งชาติ และมาตรฐานวิชาชีพ สร้างองค์ความรู้และนวัตกรรม จากงานวิจัย เพื่อพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากล เป็นแหล่งบูรณาการและถ่ายทอดองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อท้องถิ่น ประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม สนับสนุนและส่งเสริมพันธกิจของมหาวิทยาลัย โดยภาควิชา เพื่อตอบสนองพันธกิจ ภาควิชาฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์ทั่วไป มุ่งผลิตบัณฑิตให้ถึงพร้อมด้วยความรู้ ทักษะวิชาชีพ คู่คุณธรรม เป็นแหล่งถ่ายทอดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี บูรณาการองค์ความรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรม จากท้องถิ่นสู่สากล สร้างคนเก่งและคนดี มีความสุข ภาควิชาฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์ทั่วไป มีหลักสูตร ภายใต้การกำกับดูแลจำนวน สี่ หลักสูตร ประกอบด้วย หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการสอนวิทยาศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์ และหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ภาควิชาฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์ทั่วไป มุ่งเน้นจัดการเรียนรู้สู่การลงมือปฏิบัติจริง มีการบูรณาการด้านความรู้ ศาสตร์การสอน และเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดให้มีห้องปฏิบัติการในสาขาต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ด้วยความทันสมัย มีห้องปฏิบัติการทางด้านฟิสิกส์หลากหลายแขนง เช่นห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ยุคใหม่ ห้องปฏิบัติการทางกลศาสตร์ ห้องปฏิบัติการแสง และห้องปฏิบัติการอุณหพลศาสตร์ เป็นต้น นอกจากนี้นักศึกษาสามารถเลือกทำการศึกษาในหัวข้อที่ตนเองสนใจ และทำวิจัยได้อย่างหลากหลาย ทั้งทางด้านพลังงานทางเลือกในอนาคต ดาราศาสตร์ อุตุนิยมวิทยา วัสดุนาโน วัสดุขั้นสูง อิเล็กทรอนิกส์ ฟิสิกส์ทางทฤษฎี และวิทยาศาสตร์ศึกษา โดยเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว สามารถประกอบอาชีพ เป็นนักฟิสิกส์ นักวิทยาศาสตร์ เจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม ครู อาจารย์ ตลอดจนบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับงานทางวิทยาศาสตร์และการศึกษา ด้วยการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ยึดมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและสังคม สร้างงานวิจัยและพัฒนาให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนสืบไป สร้างความเป็นเลิศทางการศึกษาอย่างรอบด้าน สร้างบัณฑิตที่เป็นคนเก่งและคนดี มีความสุข ออกสู่สังคม